สวัสดีครับ เช้าวันเสาร์ที่ 25 กันยายน 2564 ครับ เมื่อนี้เรามาเยี่ยม บ้านไร่ศิวกรนะครับ ตอนนี้มาถึงหน้าไร่แล้วครับ เดี๋ยว จะเข้าไปเยี่ยมชมภายในไร่เพิ่นนะครับ ไร่ศิวกร ครับ บ้าน หนองด่านช้างตำบลธงชัยเหนือ อำเภอปักธงชัยครับ จังหวัดนครราชสีมา กำลังเส้นทางครับ เป็นฤดูฝนนะครับ อันนี้เป็นทางเขาไร่ครับ เส้นทางก็ชุ่มช่ำในจักน้อยนะครับ โอ้โห เส้นทางเขา ให้นิยามทางเขานะครับ ให้นิยามทางเขาไร่ ไม่แน่จริง ไม่มา <laughs> คือบอกว่า ถ้าบ่แน่อย่ามานะครับ เส้นทางนะครับ บ่ใจอย่ามานะครับ ก็ดูเอาก็แล้วกันครับ เป็นผ่าน ไร่ข้าวโพดนะครับผ่านไร่ข้าวโพดไร่มัน ก็เป็นเส้นทางวัดใจนะครับ วัดใจแน่จักหน่อย <laughs> อันนี้กล้องผม ใส่มือจับนะครับสั่นเล็กน้อย กล้องหน้ารถก็มีอยู่แต่บ่ได้ใส่นะครับ เป็นจังซี่นะครับ ดู ดูดู ดูครับ โอ้โห แล้วเราสิไปต่อบ่นี่ ครับ ดูข้างหน้า คลองน้ำนะครับ หรือว่าถนนนะครับ เดี๋ยวลงไปสำรวจความลึกจักหน่อยก่อน เออ เช็คระดับความลึกกันครับ เดี๋ยวรถจะผ่านบ่ได้นะครับ ย่านรถผ่านบ่ได้ ความลึกประมาณ อันนี้ประมาณ 20 เซน 20 ถึง 30 เซนครับ รถจะข้ามได้บ่น้อ ข้ามได้บ่บักเฒ่า ไปได้ไหม ถามลูกชายมึง ไปเว้ย ข้ามได้ ดูถั่ว ดูถั่ว มาดูบักเฒ่าจะลุยน้ำ ไปเลย เลยลูกชาย ไปแล้วครับ บ่ต้องโฟ บ่ต้องหยังแล้วครับ ไปด้วยเกียร์ธรรมดานี่แหละ ติดป้ายขายที่ ใครจะซื้อเจ้าละที่นี่น้ำท่วมอะ ดูถั่ว ดูถั่ว ผ่านครับ ผ่าน ผ่านแล้วครับ โอเค ขอรถเข้าจอดก่อนครับ